สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพลอยเกมเมอร์ค่ะ วันนี้ก็มาเอาชีวิตรอด จะไม่ปิดโหมดซอมบี้เด็ดขาด เอ้ย แล้วปิดทำไมวะ
โอ้เสียงซ้ำจังเลย
แป๊บนึง โห ตอนนี้มีแต่ไม้ขาว
โอ้ โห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 
คนไม่ได้เล่นยังไม่ไปเลย
ไอทีวี ตาเรา
คนขี้เกียจวาดรูป
ไม่ว่าแล้วขอถึงยายอ่ะ
เขียนขี้เกียจวาดอ่านเอา
ตอนนี้ก็ต้องตัดไม้เพื่อเริ่มต้นชีวิต
แว่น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 
แต่ต้องตัดไม้ก่อนสิคะ
ช่วยคิดหน่อยเด็ก
ตอนนี้เราก็ต้องเอาชีวิตรอดกันไปก่อน
ของเกะกะก็ไร้ประโยชน์
แล้วก็ไปหาของ
ฮะ
ผมจะเอาแบบว่า
เยอะๆ
ของพี่มันมีงานแบบงานเต้นรำอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
เอ้ยไม่ใช่งานเต้นรำงานในแนวปาร์ตี้อ่ะนั่นแหละที่แล้วอ่ะ
ไป
เออ ต้องเป็นชุดเกี่ยวกับอนิเมะอ่ะเอาเรื่องอะไรมาใส่แล้วคู่กันได้แต่ผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
อื ม
แบบที่มันดูแบบแลดูดีด้วยนะ
อืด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 
เอาเรื่องอะไรการ์ตูนเอาการ์ตูนแบบไหน พอจำได้
ตอนนี้ก็ต้อง
ไม่เอาโปเกมอน
การที่ จะขุดดอกไม้ก่อน
ดูแต่โปเกมอนไม่ดูอนิเมะว่ะ
เอาแอล
งั้นก็ต้อง
วิธีเดียวก็คือ search ครับ
อืม งานแรก
คิดได้อย่างเดียววันพีซ
เออมันพีงั้นเหรอวาดง่ายมาก
เอ่อ
ลูฟี่ก็
ตอนนี้เราก็ต้อง
โห
ลูฟี่
เขากล่องเขาก่อน
แค่วาดชุดแบบนี้ชอบชอบแล้วก็
เออแล้วก็ กระดุมกากบาทตรงกลาง
เออนั่นแหละ
ใส่หมวก ไม่ต้องวาดผมด้วย
เรียนแบบ ก็เอาหมวกบังปกป้อง
ตอนนี้
เออ
ท่าน
เอา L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 
หา อ๋อ
สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็ เออหยุดเอ้ย
L
L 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 L
หยุดฟังอยู่
เอาคลิปอยู่ปะเนี่ย
เปิดอยู่ค่ะ
อ๋อ โอ้โหเปิดอยู่กันจะกิน fuck you
Fuck you Fuck you
fuck you ปะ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 
โดยการมองหน้าจากกล้อง
หนูเป็นเด็กดีนะคะ
ก็การเอาชีวิตรอดครั้งนี้ก็ไม่ปิดนะ หมดที่แบบแบบโลกซ้ำ
ไม่เป็นซอมบี้เว้ย เป็น peaceful normal เออเอ้ย peaceful easy normal hard
โอ้โห
โอ้ย normal hard
หมดไหนวะ หนึ่งสองสามสี่
แต่มันอยู่ตรงไหนอะ
ก็ที่ปรับมอนไงครับ
โอ้ยไอ
โอ้โห
peaceful easy normal hard
Easy ค่ะ
โอ้สาม
ดาบเพชร
เอาพลอยเปิดให้ hard เลย
เดี๋ยวชอบมากเลยเนาะ
ก็ได้ถ้าท้าทายอะครับ
ไม่เคยท้าทายเหรอ ท้าทายเข้าไว้ซอมบี้เยอะกว่า แค่
มีขุดไม้มาเยอะๆนะ
แค่มีทางเดียวก็เหลือ
เขาฝากให้มีสร้างบ้านดีไหมหรือให้มีไปขุดนี่
ขุดอย่างเดียว อ๋อ เป็นข้าราชการที่อยู่ดีแล้ว
ตอนนี้มืด
เพื่อตรงไหน
แสง แสง
ตาย
แสงนี้นะครับ
อ๋อถ้ำ
เปิด สว่างสุดแล้ว
ไบเน่
สว่างสุดแล้ว
แต่เหมือนกันทำไมไม่ครับมือมันสั้นเดี๋ยวตัดไม้ตัดไม้ได้ต้องมา
เนาะเหมือนแบบมีอะไรช่วยเอื้อมขึ้นไปอ่ะ
แล้วแล้วมองขาก็ไม่เห็นขาด้วย
ใช่ ใช่เลย
ขาหายเลย
Minecraft เป็นเกมที่ไม่เสมือนจริงที่สุดในโลก
แต่มันจินตนาการก็โคตร
ซอมบี้ตกก็ไม่ตายด้วย
เออไม่ติดเชื้อซอมบี้ด้วยแต่มันมีซอมบี้ได้ยังไงเออใช่ไหม spider ก็เป็น
แต่ว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วไม่เบื่อนะ
ใช่
ก็เล่นแล้วไข่สร้างบ้าน
เล่นได้ตลอดนี่นะ
อืมเล่นได้ตลอด
ยกเว้นเซิร์ฟจะ bug เสร็จแล้วพอกลับมาของหายนี่โทรศัพท์ทิ้งเลย
เดี๋ยวก็ตก
ใครเป็นอาการเดียวกันนะเม้นด้านล่างเลย
อาการที่เรา
น่ารัก
ตอนนี้ถ้าฆ่าไปมันก็
แม่
ไปหมดเลย ทิ้งก็ง่ายเลย
ฮืนฮืนเห็นแกะนะสิบนาฬิกา
เพราะตอนนี้ก็เล่นแบบ
โอ้ย
แพ็คนะ
ฮืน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 
ก็ไม่ค่อยมีมุกอะไรมาเล่นเลยอ่ะก็ขอให้ทุกคนดูอย่าง
เอาฮืนฮืน สนุกสนุก
อย่าเบื่อกันเลย
เราเอาที่จะแพ็คมาลงแค่นั้นที่จะแพ็คที่ชอบมาก
เออเอาไหนดีเอาเอาเอาตรงนี้ละกัน
สร้างบ้าน
เพื่อความสวยงามโดยการปลูกต้นไม้อืม
สร้างบ้าน
เสร็จแล้วก็
คงไม่ฮากันสินะ
สร้างเป็นถ้ำลงไปใช่ไหม
ก็สร้างใต้ที่โบ มันจะลงไปได้ไหมไม่ได้
มีสร้างตรงไหนเนี่ย
เอาสิครับ
อย่าเสือกได้ไหมล่ะ โอ้โหเล็กจริงๆ
เลยชวน
เล็กจริงๆ
ก็อยู่กันแค่นี้
เออ
จะเอาอะไรอ่ะ
โห จะเอาอะไรมากล่ะโอ้ไม่ใช่คนรวย
พลอยทำอะไรนี่ เล่นเกียร์อะไรเนี่ย พลอยเอาเออโต๊ะค้าไปดิโยนมา
ตัวเหรอ
furnace ด้วย โต๊ะค้ากับ furnace
เออเออ
เจ๊โต๊ะค้า
เออเออเออ
ไมครับมันโยนของยากมากเลย
furnace ด้วย กดเป็นท่าเลยอะเออ
ถ้าเป็น
แรง
อาจจะ
โยนปิ้ว
เออ
จบเลย
เออมันโยนได้ด้วยเหรอ
แล้วแล้วแล้ว
<laughs> ถ้าเป็นคนจริง โอ้โห อ๋อ
แล้ว แล้วไมค์ครับมันตกจากที่สูงมันก็ไม่ตายด้วยนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ตาย
เออตายแต่ที่สูงขนาดที่คนอ่ะ
อ๋อ
ชีวิตจริงมัน <laughs> ต้องตาย
เห็นแล้วมันต้องตายแล้วอ่ะ
เออแต่ไมค์ครับไม่ตาย
อืม
แล้วก็โดน skeleton ยิงธนูใส่มันก็ไม่ตาย
อืม
ขอติดเตาเผาอีกคืนหนึ่ง
พลอยทำอะไร
ติดเตาเผา
เตาเผาเป็นเรื่องที่ดีที่จะติดเยอะๆเพราะ เผาแร่ แร่เยอะๆ
อืม จะได้ยินเสียงหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
หนึ่งสอง
อยู่ไกลกันมาก
อยู่ไกลแต่สุดท้ายกัน
ไม่ไกลขนาดนั้น
อยากเห็นว่าเราใกล้กัน แงะ
หมูนี่หว่า
เอาหมูหมูสิ ก็ท่านอีกหนึ่ง
สร้างถ้ำตรงไหนเนี่ย เอ้ย สร้าง
ทำที่บ้านเนี่ยแหละ
เมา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 
ที่บ้านเหรอ โอ้โหก็คิดว่าทำไมมันขึ้น
อืมขุด
แค่ขุดลงไปสามบล็อกจบปะ
คือตรงไหน อะ
พลอยเอาทางนี้ทางนี้ ตรงนี้เป็นทาง
ทางเข้าอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว เอา
มันเล็กจริงนั่นแหละ
ตรง ลงไปทางนี้แล้วกัน
ลงลงแบบดิ่งเลยไหม ดิ่งแล้วก็ใช้บันไดต่อลงไปเลย
เออก็ได้นะเป็นบันไดต่อ
โอเค โอ้
โอ๊ยโทษ ขอโทษโอเค
มันก็ได้อยู่นะ
ใช้บันไดลงไปแล้วกัน
แต่
ลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไป
บันไดใช่ไหม
มันจะ
ทะลุบ้านล่ะ
ไปอีกชั้นหนึ่ง ช้าไปบันได ช้ามาสามอันพอนะ
ก็ค้าครั้งหนึ่งมันได้สามอัน
เออนะคะครั้งเดียวพอ นะต่อลงมา โยนของลงมา เดี๋ยวเห็นไหมผมเจอแล้ว โยนผม
โอ้
ก็เรียกว่าผม
โทษ
โอเค สร้างบ้านต่อ
เลยครับ
บ้านที่แบบสไตล์แบบแนวมากเลย
ก็อาจจะมีลายที่ มันกลัวไปหน่อย มันก็อาจจะไม่ค่อยได้บู <gasps> โค
โค
โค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 
เธอขอร้อง
สร้างบ้านแบบนี้ อ๋อ วิ่งบินอยู่ตรงนี้น่าจะถูก
โคนี่ตอนแรกสำคัญมากเลยนะ พอตอนหลังโคเยอะเกินไปไม่อยากจะได้
ต้อง รำคาญเลย
แต่โคมันดีนะ
แต่คน
ได้เวลด้วยนะ
ใช่
แต่ก็ไม่มีค่าสำหรับพวกเรา
พลอยจ๋า
ฮะ
ขอ pickaxe หินหน่อยจ้ะ
แต่ของที่ใช้แล้ว
อืมของที่ใส่